สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับวิชา ภาษาจีน ภาษาจีน ถ้าเราทักทายคุณครูทักทายพวกเราเป็นภาษาจีนนะคะ คุณครูก็จะพูดกับพวกเราว่า同学们好同学们好ก็ซึ่งแปลว่า สวัสดีนักเรียนคน ทีนี้นักเรียนจะ ฝึกพูดกับเหล่าซื่อเหล่าซื่อก็แปลว่าคุณครูนะคะ นักเรียนต้องพูดกับคุณครูในการทักทายกลับมาด้วยว่า老师你好นักเรียนลองพูดพร้อมๆกันนะคะ老师你好ลองพูดอีกครั้งหนึ่งลองพูดเอง พูดได้ไหมลองพูดพร้อมๆเราซื่อ1 2 3老师你好โดยที่การทักทายกับคุณครูเนี่ยหนูอาจจะพนมมือขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ หรือหนูอาจจะก้มหัวเหล่าชื่อหนีหาวแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไป วันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยการเรียน ตัวเลขเราต้องรู้จักก่อนว่า เอ๊ะภาษาจีนคืออะไรนะ เราจะยากเกินไปไหม เราไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะ ภาษาจีนมันก็มีความยากความง่ายในตัวของมันนะคะ แต่หนูยังไม่ต้องไปกังวลอะไรเลย หนูมาดูตัวเลขของภาษาจีน อันนี้หนูรู้จักไหมอันนี้เลขอะไร อันนี้เลข1ใช่ไหมลูก เลข1เลข2เลข3แบบนี้ เลข4เลข5เดี๋ยววันนี้ เราซื้อจะมาสอนเลข1 2 3 4 5เป็นภาษาจีน โอเคไหมลองดูไปพร้อมๆกันนะคะ เลข1ภาษาจีนเห็นไหม ตัวอักษรภาษาจีนมันจะเป็นแบบ ขีดเดียวเลย เลข1ก็คือ1ขีด ออกเสียงไอตัวข้างล่างตรงนี้ ตัวข้างล่างตรงนี้เขาเรียกว่า พินอินนะคะ พินอินก็คือตัวอ่านของภาษาจีนนั่นเอง อันนี้คือเลข1ปึ๊บเส้นเดียวเลย เราก็จะชู เราซื้อจะออกเสียงให้ฟังนะคะ e ลองพูดพร้อมๆกัน1 2 3 e โอเค ได้แล้วนะ e นะ e นะ ได้แล้วนะ e แปลว่าเลข1ต่อไป อันนี้มี2ขีดเหมือนนิ้วเราเลย นิ้วเราชูขึ้นมา2นิ้ว ภาษาจีนก็จะพูดว่าเออหนูลองพูดพร้อมๆกันนะคะ เออ อีกครั้งหนึ่ง เออโอเค ทีนี้เราได้กี่เลขแล้ว ได้2เลขแล้ว เรามาดูเลขที่1กับเลข2ทีนี้เรามาดู เลข1เราออกเสียงว่าอะไรนะ e เลข2ออกเสียงว่าอะไรนะเออเก่งมากเลย เราได้2เลขแล้ว ต่อไปเลขที่ เท่าไหร่ลูก1 2แล้วก็3ต่อไปเลข3เราจะออกเสียงว่าอะไรมาดูกัน เลข3เหมือนครูชู3นิ้วเลยเห็นไหมเลข3เราออกเสียงว่า ซานหนูลองพูดพร้อมกันลูก1 2 3ซานอีกรอบนึง อ่ะลองพูดเองหนึ่งสองสาม อ่ะทีนี้ลองพูดเองเสร็จแล้วนะลองพูดตามเราซื้อนะ ซาน อ่ะทีนี้ได้แล้วนะ เมื่อกี้เลขหนึ่งอะไรนะเลขหนึ่งคืออะไรนะ อีต่อไป เลขสองอะไรนะเออต่อไป เลขสามอะไรนะลูก ซานโอ้โหเราได้สามเลขแล้วสุดยอดสุดยอดต่อไปเลขที่อะไรหนึ่งสองสามแล้วก็สี่เรามาดูเลขสี่กันเลขสี่ เลขสี่ แบบนี้ นะคะมันจะไม่ได้มีสี่เส้นแบบเหมือนตามนิ้วเรานะลูกเลขสี่เราออกเสียงว่า ซื่อลองพูดพร้อมๆกัน ซื่ออีกรอบนึงนะคะ ซื่อทีนี้เราได้กี่เลขแล้วเนี่ยลองนับไปพร้อมๆกันอีเออซานซื่อชูทีละนิ้วเลย อีเออ ซานซื่อเก่งมากเลยยอดเยี่ยมต่อไปเลขสุดท้ายของวันนี้คือเลข5วันนี้เราจะเรียนถึงเลข5นะคะโอเค เลข5หน้าตาเป็นแบบนี้เลข5ออกเสียงว่าอู ออกเสียงตามหมดอีกรอบนึง อู อีกครั้งนึงนะคะ อู ทีนี้เรามาดูนับ1ถึง5นะพร้อมๆกันเลยนะ อีเออซานซื่ออู อีกรอบ อีเออซานซื่อ อู เก่งมากๆเลยไหนใครทำได้แล้วลองพูดให้คุณพ่อคุณแม่ฟังหรือว่าพูดแล้วส่งคลิปเสียงมาให้คุณครูฟังก็ได้นะคะ